การประชุมสมัชชาองค์การอนามัยโลกเป็นการประชุมประจำปีเพื่อกำหนดทิศทางการทำงานและรายงานการบริหารจัดการขององค์การอนามัยโลกต่อประเทศสมาชิกในการเข้าร่วมการประชุมสมัชชาองค์การอนามัยโลกสมัยที่ เจ็ดสิบ ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะเริ่มภารกิจแรกด้วยการเยี่ยมศึกษาดูงานหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนากำลังคนด้านสุขภาพระดับโลกและได้พบปะแลกเปลี่ยนกับผู้นำจากหลายประเทศในช่วงงานเลี้ยงรับรอง ในช่วงพิธีเปิดการประชุมได้รับเชิญให้กล่าวถ้อยแถลงในประเด็นการสร้างระบบสุขภาพที่ดีกว่าในยุคของการพัฒนาอย่างยั่งยืน และได้เป็นประธานประชุมรัฐมนตรี เจ็ด ประเทศหรือ เอฟ พี จี เอส ในช่วงอาหารเช้าในหัวข้อนโยบายต่างประเทศในประเด็นสุขภาพโลกซึ่งมีข้อสรุป สอง ประเด็นหลักคือการดูแลสุขภาพกลุ่มเปราะบางทางสังคมและแนวทางการทำงานของกลุ่ม เอฟ พี จี เอส ร่วมกับผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกคนใหม่ โดย เจ็ด ประเทศที่เข้าร่วมประกอบด้วย อินโดนีเซีย แอฟริกาใต้ ฝรั่งเศส นอร์เวย์ บราซิล เซเนกัล และประเทศไทย ส่วนกิจกรรมคู่ขนานเป็นการประชุมหารือและลงนามความร่วมมือระหว่างภาคีเครือข่ายสุขภาพเพื่อการบรรลุการประกันสุขภาพโลกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งประเทศไทยมีความผูกพันที่จะร่วมขับเคลื่อนในฐานะประเทศต้นแบบหรือ ยู เอช ซี Champion นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยังได้รับเกียรติให้แสดงวิสัยทัศน์ในประเด็นก้าวย่างสู่การพัฒนาสุขภาพอย่างยั่งยืนในปี สองพันสามสิบ โดยได้น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า มาเป็นแนวทาง ซึ่งได้รับคำชื่นชมจากผู้เข้าร่วมประชุมเป็นอย่างมาก ส่วนการหารือทวิภาคีกับ สี่ ประเทศมีข้อสรุปดังนี้ไทยกับบาเรนมีการหารือถึงแผนพัฒนาความร่วมมือไทยบาเรนด้านสาธารณสุขและการเชิญผู้เชี่ยวชาญจากประเทศไทยไปช่วยพัฒนาระบบสุขภาพบาเรนทางด้านประเทศฟิจิได้ขอความร่วมมือจากประเทศไทยในการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขส่วนสิงคโปร์ได้หารือเกี่ยวกับหนังสือเจตนา แอล โอ ไอ ที่จะร่วมกันพัฒนาระบบสุขภาพร่วมกับไทย และสุดท้ายประเทศอิหร่านสนใจจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้การสร้างระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้ากับประเทศไทย การประชุมในปีนี้ยังมีการเลือกตั้งผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกแทนดรมาร์กาเร็ต ชานที่หมดวาระลงอีกด้วย โดยมีผู้เข้ารอบสุดท้าย สาม คน และต้องมีการลงคะแนนถึง สาม รอบ เพื่อให้ได้ผู้ชนะที่มีคะแนนเกินกว่า สอง ใน สาม โดยดรเท็ดรอส แอดฮานัม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเอธิโอเปีย ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกคนใหม่ ซึ่งในวันรุ่งขึ้น ทั้งอดีตและผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกคนปัจจุบัน ได้ให้เกียรติมาเยี่ยมและร่วมรับประทานอาหารกลางวัน ร่วมกับคณะผู้เข้าประชุมจากประเทศไทย ในขณะที่การพัฒนาระบบสุขภาพไทยยังมีประเด็นท้าทายต่างๆ แต่ประเทศไทยก็ได้รับการยอมรับและชื่นชมจากประชาคมโลก ซึ่งเรายังต้องพัฒนาต่อไปและให้ความร่วมมือกับนานาประเทศ เพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาสุขภาพอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะการสร้างระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าโลก ภายในปี สองพันสามสิบ